สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง COM RSKT อีกแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเอ่มย้อนวัยในวัยเด็กของเรานะครับก็จะเป็นวันนี้เราก็จะมา reaction ภาพแต่ละภาพในวัยเด็กของเราเนี่ยว่าเราผ่านประสบการณ์อะไรกันบ้าง แล้วก็เคยเห็นสิ่งสิ่งนั้นมาแล้วบ้างนะครับซึ่งในหัวข้อของเราวันนี้เราก็จะมาย้อนความทรงจำเกี่ยวกับของกินในวัยเด็กนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือว่าของกินอะไรก็ได้ที่เราผ่านมาตั้งแต่แบบของหน้าโรงเรียนหรือของขายตามถนนหรือว่าของตามร้านค้าที่แบบเป็นในวัยเด็กของกินขนมอะไรเงี้ยเราก็จะมา reaction ภาพนะครับวันนี้เราก็ได้เตรียมมาทั้งหมด สิบห้า ภาพนะครับซึ่งผมก็ได้ให้เพื่อนเนี่ยเป็นคนเตรียมไว้แล้ว แล้วก็เป็นการเซอร์ไพรส์เพราะเราก็ยังไม่ได้เห็นเนาะว่าภาพแต่ละภาพมันมีอะไรบ้างครับกับของกินเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มภาพแรกกันเลยนะครับโหภาพแรกนะครับเปิดมาก็จะเป็นนี่เลยครับเอิม จะเป็นของทุกคนอะถ้าเราเป็นเด็กสมัยก่อนอะประมาณพวกผักตัวนี้นะครับก็อยู่ในพวกเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเมื่อเราซื้อพวกไส้กรอกให้เวลาให้เซเว่นเนี่ยปิ้งหรือว่าอุ่นให้เนี่ยหรือว่าไม่งั้นก็เป็นเบอร์เกอร์หรืออะไรก็ได้ที่เป็นของเวฟเนี่ยแล้วก็เราก็จะสามารถนำเอาไปใส่ผักตัวนี้ได้นะครับก็คือเป็นผักแบบมีแตงกวาผักกาดหอมอะไรอะมะเขือเทศอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็หัวหอมเนี่ยซึ่งผมเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบมากเลยก็คือเราจะไปใส่มะเขือเทศเยอะมากเป็นคนชอบกินมะเขือเทศนะครับแล้วก็จะต้องบีบมายองเนสเยอะๆแล้วก็ตอนนี้เขาก็ได้เอาออกไปแล้วเนาะเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคนเนี่ยใส่ใช้กันเยอะแล้วก็แบบเหมือนโลภแล้วก็ใส่ไปเยอะเกินเงี้ยแบบเอากลับไปกินบ้านแบบไปเยอะเกินแล้วก็ของมันก็เลยแบบหมดเงี้ยครับแล้วก็เขาก็เลยตัดสินใจเอาออกไปนะครับมาดูภาพต่อไปกันเลยนะครับโอ้ ภาพต่อไปนี้ทุกคนต้องรู้จักอย่างดีเลยไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้หรือว่าคนสมัยนี้จะเคยเห็นไหมอันนี้จะเป็นหมากฝรั่งนะครับซึ่งจะเป็นหมากฝรั่งที่แบบเด็กทุกคนจะต้องรู้จักอะเพราะว่ามันแบบเป็นหมากฝรั่งที่แบบมีรสชาติหวานๆนิดๆแล้วก็ราคาถูกมากเมื่อก่อนนี้ที่เคยซื้อเนี่ยอันละสองบาทใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะใช่อันละสองบาทแล้วมันมีเป็นสีสันแล้วก็เคี้ยวมันเพลินอะแอบกินในห้องเรียนก็ยังได้เลยนะครับหมากฝรั่งตัวเนี้ยเดี๋ยวมาดูภาพต่อไปกันเลยนะครับอืมต่อไปนี่เหมือนปัจจุบันก็ยังเคยเห็นอยู่นะไอตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบเม็ดเหมือนนมเม็ดอะที่มันจะเป็นเม็ดโคลารสชาติก็จะออกหวานๆแล้วก็มีกลิ่นของโคลานะครับแล้วก็เมื่อก่อนนะเราชอบเอาไปทำเป็นเหมือนเอาไปตำตำให้มันเป็นผงใช่ไหมแล้วก็ใช้หลอดดูดเนี่ยเป่ามันก็จะมีควันออกมานะครับซึ่งขนมตัวนี้คือแบบเด็กสมัยก่อนนี่คือฮิตมากเลยนะครับยิ่งเป็นรุ่นผมก็เคยฮิตมากด้วยแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ต้องรู้จักดีเลยนะครับก็สมัยนี้ก็อืมน่าจะยังมีขายอยู่เนาะเดี๋ยวไปดูรูปต่อไปเลยครับโอ้ขนมตัวนี้ฮิตมากเลยปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่นะครับซึ่งตัวรูปร่างซองอาจจะดูเปลี่ยนไปบ้างนิดนึงนะครับก็ตามกาลเวลานะครับเป็นขนมเวฟที่โอ้เป็นเมื่อก่อนเป็นขนมที่ผมชอบมากเลยขนมเนี้ยเพราะว่าแล้วก็ไม่ชอบใส่ซอสด้วยเพราะว่าตัวผงปรุงขนมมันอยู่แล้วว่ามันมีความแบบกลมกล่อมอะเนาะแล้วก็ตัวซอสมันเราก็ชอบบีบใส่ซองขนมแล้วก็เขย่าเขย่าก็หยิบกินกับเพื่อนนะครับเป็นขนมในตำนานมากที่แบบฮิตมากเลยนะครับต่อไปโอ้ต่อไปนี้ทุกคนต้องรู้จักดีเลยเมื่อก่อนตู้เย็นบ้านไหนเลยต้องมีเลยคือมันจะเป็นไอหวานเย็นที่เป็นหลอดอะแล้วก็เราก็จะไปแช่ช่องฟรีซไว้มันมันเย็นแล้วก็นำมากินนะครับก็คือกัดบนตัวจุกไอจุกมันนะแล้วก็ดูดออกไปกินนะเด็กทุกคนต้องรู้จักดีเลยปัจจุบันก็เหมือนน่าจะมีอยู่นะแต่ว่าก็อาจจะมีแบบเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนแบบแพ็กเกจบ้างนะครับก็ตามกาลเวลานะครับเดี๋ยวดูรูปต่อไปกันเลยอืมตัวนี้นะครับก็จะเป็น วุ้นหลอดนะครับซึ่งตัววุ้นหลอดเนี่ยขายเท่าไหร่อ่ะอันละหนึ่งบาทป่ะคือแบบได้กำไรมากเลยอ่ะก็คือตอนเป็นเด็กเนาะก็ไม่รู้ก็ซื้อกินตามแบบตามเพื่อนตามอะไรเงี้ยแล้วก็มีความแบบหวานกำลังดีไม่ได้หวานมากแล้วก็มีความเย็นชื่นใจเมื่อก่อนเป็นเด็กชอบซื้อกินมากที่ขายตามโรงเรียนเลยแล้วก็ตามตลาดเลยก็มีนะครับอันละหนึ่งบาทปัจจุบันก็ไม่รู้มีขายไหมนะครับก็คิดถึงมากเลยตัวเนี้ยมาดูรูปต่อไปกันเลยอืมไอ้รูปตัวนี้แซนด์วิชในตำนานเลยแซนด์วิชโบราณที่แบบมันจะขายเป็นแพ็คซองนะคือไส้กรอกน้อยมากปริมาณไส้กรอกนี่แบบหยิบนิดเดียวเองแล้วก็หมูหยองนี่คือแบบเหมือนเอามาหลอกตาเราแต่ว่าเป็นเด็กอะก็กินเนาะแต่ว่าผมชอบที่แบบมันเป็นตัวไอตัวน้ำไอสลัดที่แบบมันราดบนตัวขนมปังคือมันมีความชุ่มฉ่ำแล้วก็หอมหวานดีถึงแม้ว่าจะให้น้อยไปหน่อยเนาะแล้วก็ขนมปังอะก็ค่อนข้างเกรดต่ำมันค่อนมีความแบบไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่มันจะแข็งๆอะเออก็เป็นแซนด์วิชโบราณในตำนานอีกอันนึงนะครับต่อไปก็จะเป็นตัวนี้รู้จักดีเลยทุกบ้านต้องเคยทำไม่ว่าจะเป็นรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นอะไรทำหมดเลยก็คือไอ้ตัวนี้จะเป็นหวานเย็นนะครับก็คือเราจะเอาตัวน้ำแดงเนี่ยหรือว่าน้ำเขียวน้ำอะไรก็แล้วแต่โคลาที่เป็นขวดเนี่ยมาใส่ถุงไว้แล้วก็มัดมันแล้วก็ไปแช่ช่อง freeze นะครับประมาณสักคืนหนึ่งก็กินได้แล้วเนาะมันจะมีความแข็งอะก็คือแข็งเป็นหวานเย็นเลยคือฤดูร้อนอะไรเงี้ยเราจะทำกันเป็นหวานเย็นที่สามารถคลายร้อนได้ดีเลยนะครับไปดูรูปต่อไปกันอ๋อตัวนี้ปัจจุบันก็เห็นมีอยู่นะมันจะเป็นแบบตามหน้าโรงเรียนเงี้ยไม่รู้ว่าโรงเรียนไหนมีขายบ้างแต่ว่าโรงเรียนผมเนี่ยมีขายแล้วก็ชอบซื้อด้วยมันจะเป็นไอไก่ที่มันจะเป็นชิ้นอะแล้วก็จากนั้นเราก็ไปคลุกกับแป้งแล้วก็คลุกกับเกล็ดขนมปังแล้วก็ทอดอะมันจะมีความแบบแห้งๆเหนียวๆนิดนึงแต่ว่าเราก็กินกับซอสก็มีความอร่อยดีนะครับก็ไม้แล้วเท่าไหร่อะห้าบาทสิบบาทมั้งอืมอร่อยดีรูปต่อไปนะครับโอ้ตัวนี้ในตำนานเลยบุหรี่ในตำนานในวัยเด็กเลยนะครับก็จะเป็นไอ้รูปแมวดำนี้เมื่อก่อนเนี่ยชอบแบบเป็น ไม่รู้อะเป็นไม่ผมไม่ค่อยชอบซื้อแต่ว่าเพื่อนผมชอบซื้อมากมันเป็นหมากฝรั่งอะที่ให้กลิ่นมิ้นท์อะแล้วก็มีความหอมสดชื่นก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าแบบถ้านึกถึงเอามาเล่นกันงั้นมันก็สนุกดีครับไอตัวหมากฝรั่งบุหรี่เนี่ยรูปต่อไปครับอ๋อไอตัวนี้รู้จักละมันจะเป็นไอตัวแผ่นบ๊วยที่แบบมันจะเป็นบ๊วยแผ่นอะไม่อร่อยเลยอะมันจะเป็น feel คล้ายๆกับเหมือนกินอะไรสักอย่างอะเหมือนกินน้ำตาลที่อัดมาอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็มีความร่วนๆอะมีความเป็นบ๊วยหวานๆไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่แต่ไม่ไม่ค่อยชอบกลิ่นไม่ค่อยโอเคนะครับขายเมื่อก่อนอันละประมาณเท่าไหร่สองสามบาทแหละมั้งอืมมาดูรูปต่อไปเลยครับอ๋อ ไอ้รูปนี้รู้จักอย่างดีเลยสมัยเมื่อก่อนแต่ไม่รู้ว่าสมัยนี้ยังมีขายไหมที่เมื่อก่อนแบบที่เวลาไปตลาดไปอะไรเงี้ยเขาก็จะหิ้วขายกันนะถุงเท่าไหร่สิบบาทป่ะมันจะเป็นน้ำที่ขายเป็นถุงอะเออก็นึกถึง feel โบราณดีนะมัดถุงขายแล้วก็หิ้วเดินดื่มไปอย่างเงี้ยก็ดูรูปต่อไปกันเลยนะครับโคตรตำนานเลยอันนี้แพ็กเกจเนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนแล้วในสมัยก่อนมันจะเป็นแบบกล่องเล็กๆอะอันเล็กๆอะคือแบบคิดๆอะหมากฝรั่งอะสีเหลืองๆอะมีความแบบเด็กยุคเก้าสิบมากเลยอะปัจจุบันก็เหมือนน่าจะยังมีอยู่นะไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีไม่รู้แต่ว่าเมื่อก่อนชอบซื้อกินมากเลยก็เคี้ยวแบบเพลินมากแล้วก็เป่าลูกโป่งนะครับก็แบบนึกถึง feel วัยเด็กได้ดีมากเลยเดี๋ยวมาดูรูปต่อไปเลยครับอ๋อรู้ละไอติมตัดนี่เองไอติมตัดเมื่อก่อนเนี่ยเราจะชอบไปกินกันตามแบบที่มันเวลางานวัดบ้านผมนะครับก็จะมีเป็นพวกโรงทานแล้วก็จะมีไอติมโบราณไอติมตัดเนี่ยเสียบไม้ก็ก็จะมีแบบคุณลุงคุณป้าอะไรมาตัดให้เราก็ไปชอบไปกินกันนะครับรสที่ชอบเมื่อก่อนเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นรสช็อกโกแลตเนาะเป็นเด็กก็ชอบมากเลยครับรสช็อกโกแลตเนี่ยคือแบบมีความแบบหอมแบบละมุนมากแต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีขายไหมไอติมตัดเนี่ยหรือเหมือนรู้สึกจะมีอยู่นะตามงานวัดงานอะไรเงี้ยก็จะมีนะครับเดี๋ยวไปดูรูปต่อไปเลยครับรูปสุดท้ายละนี่ก็จะเป็นนมอะไรนะเออ นมวัวเออวัวแดงอะใช่เมื่อก่อนมันก็จะเป็นกล่องเป็นถุงอะไรเงี้ยคือมีความเป็น feel แบบโบราณมากเลยเมื่อก่อนกัดก้นถุงแล้วก็ดื่มกินกันแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยกินรสพวกนี้นะครับก็จะเป็นพวกอะไรเงี้ยรสช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่เงี้ยไม่ค่อยได้กินก็จะเป็นรสพวกรสจืดรสส้มรสหวานอะไรเงี้ยก็รสที่ชอบสุดก็คงจะเป็นรสส้มอะสมัยก่อนเนาะก็สมัยนี้ก็เหมือนเห็นอยู่นะไอ้นมพวกเนี้ยนมพวกเนี้ยก็คือตามเซเว่นใช่ป่ะไอ้พวกนมถุงเนี่ยก็ยังมีขายอยู่นะครับครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ reaction เกี่ยวกับแบบภาพแบบของโบราณในยุคของเราสมัยก่อนนะครับซึ่งไม่รู้ว่าของสมัยก่อนเนี้ยปัจจุบันก็ยังจะมีขายอยู่ไหมบางอย่างก็อาจจะมีอยู่บางอย่างก็อาจจะหายไปตามกาลเวลานะครับก็ทำให้เรานึกถึง feel ความเป็นเด็กในสมัยก่อนได้เลยนะครับในคลิปต่อไปนะครับอยากจะให้เรามา reaction รูปของโบราณอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ